ครับผม สวัสดีครับผม กะ เออ หาเบิง ดอกไม้กัน ไม่มันนี่ ดอกไม้ข่อยมันเกิดบ่ล่ะเฮ้ย เฮ้ย มีเบี้ยเกิดอยู่ รุ่นว่าดอกไม้หรือหญ้าแค่นั้นแหละ อ๋อเบี้ยดอกไม้เกิดอยู่ อืม เรามารอลุ้นกันว่า จะเป็นหญ้าหรือดอกไม้นะ นี่ครับผมขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ เขามารอลุ้นกัน อีกจัก สามสี่มือ เรามารอลุ้นกันว่าจะเป็นหญ้าหรือดอกไม้นะ นี่ขึ้นอยู่นี่ อันนี้ที่แทงขึ้นใหม่นะนี่นี่ อันนี้อันนี้นะครับผมที่ขึ้นใหม่นะ เรามาลุ้นกันว่าเป็นหญ้าหรือดอกไม้ โอ้รอลุ้นดีข่อย พี่น้องเอ้ย อืม ลุ้น ครับผมกะ ฝนหยุดแล้วนะครับผม ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวสิไปหายางเลาะทงไฮ่ทงหน้าเบิ่งนะครับผมเนาะ ไปหาเลาะทงหน้าเอาลืมใส่หมวกแต่ เออ เฮาลูกเศร้าหน้าเฮาต้องใส่หมวก อืม โอ้ย ลืม ไปเลาะเบิ่งทงไฮ่ทงหน้ากันครับผม ไปเลาะเบิ่งทงไฮ่ทงหน้ากัน อืม บ้า มันคือรอเข้มใช่ปะ <laughs> ข่อยก็รอเนาะ อืม เลาะเบิ่งทงไฮ่ทงหน้ากันครับผมก็ อืม คือแบกแบกบักโจกไปนั่น แบกจอบแบกเสียม แบกบักจกลงทงลงทา แบกบักจกไปให้ไปหน้า อืม นะครับผม เดินเลาะทุ่งนาก่อน มีแนวสิเฮ็ดอยู่มื้อนี้ นะครับผมแต่ว่า ป๊าดหน่อไม้คือใหญ่เถอะวะพี่น้องเลย รอบ ไผ่กอนี้จะเป็น ไม้ไผ่ที่ใหญ่มากนะครับผม นี่ครับผมเบิงเบิงตะนอมันโดดนอบักใหญ่ได้พี่น้องเลย แล้วกอไผ่นี่ก็จะใหญ่มาก นะครับผมตกมาปีนี้กอไผ่ใหญ่มากอันนี้ก็คือ ไผ่รุ่นที่สองนะครับ นะครับไผ่รุ่นที่สองซ้ำนี่อันนี้รุ่นที่สามนะครับผม รุ่นที่สามนะครับผมเอาไผ่มาปลูกในสามปี นะครับผมนี่ไผ่รุ่นที่สาม อันนี้ไผ่รุ่นที่สองครับเพราะว่ารุ่นแรกตัดไปแล้วนะครับผม ไผ่รุ่นแรกตัดไปแล้ว เบิ้งบรรยากาศหลังฝนตกนะครับผม นี่แหละครับผมถ้าฝนตกแดดออก มันก็สิบรรยากาศมันก็สิประมาณนี้ครับผม นะ เดี๋ยว ยางเลาะทงเลาะทากันพี่น้องเอ้ย นะครับผมเบิ้ง เบิ้งน้ำหน้ากัน หน้ากันว่ามันหัวบ่หะนะ อืม เบิ่งน้ำหน้าว่ามันหัวบ ยางเลาะตัว มีน้ำหัวบอ อืม โอเคอันนี้อยู่ อันนี้อยู่ เอ๊ะน่าจะอยู่นะ อ้าวนี่ไงน้ำรั่ว อ๋อมันรั่วลงท่อ อ่าตรงนี้ไม่ได้รั่วนะครับผมมันมีท่อนะครับเราไม่ได้เอาน้ำเยอะมากนะครับนี่น้ำมันออกท่อนี่นะครับผม นะไหลลงท่อทั้งนี้ นะครับผมไหลลงทั้งนี้นะครับผม บ่ได้หัว เราก็จะมีการลิมิตเอา น้ำไว้อ้าวนี่ รั่วเจอแล้ว เจอที่แม่มันนี่คันแท้ขาดเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ย เบิ้งพี่ ขาดลงเลยพี่น้องเอ้ย มองที่ข่อยก้นได้หลายมองที่ข่อยบอกว่าอีกระปูมันมาอัน มานั่นล่ะอืม ที่บอกว่าปูมันมาขุดรูเนี่ยเบิ้งดูขาดเลยบัด พอคันแท้ขาดแล้วพี่น้องเลย โอ้ดีนะแบบบักจกมานำนะ อ่ะเดี๋ยวเข้ากะ นะครับปั่นคันแท้ ปิดน้ำไว้ครับผมต้องกักน้ำไว้นะพี่น้องนะ เอฟ ซี ก็คือให้คือถ้าน้ำเยอะหญ้าก็จะไม่ขึ้นข้าวมันก็จะขยาย นะครับผม เข่ามันก็สิ ขยายพันธุ์นะครับผม เบิ้งนะครับเบิ้งข่อยมักข่อยมักมักได้วิวอันตาลคูวิวนี่ นะครับผม ผมก็ชอบชอบนะตาลคู่ตรงนี้นะ เออพวกแกอยู่บางนี้ก่อนเด้อ ข่อยปั่นคันแท้อยู่ผลกันนะเบิ้งวิวตาลคู่ไปก่อน เหลือตรงท่อ เหลือตรงท่อ นะครับผมเหลือตรงท่อนะ ที่มัน อันนี้อยู่ เบื้องบรรยากาศอู้ผมนะครับผม ข้างเทิงพุ่น เทิงภูก็มีหมอกนะครับผม บนภูเขานั่นก็มีหมอกขึ้น หมอกหมอกหมอก เป็นคนที่ชอบดูหมอกมาก <laughs> ผมเป็นคนที่มักเบิ่งหมอกหลังฝนตก หมอกหลังฝนตกมันจะสวยงามมากนะครับผม นะ หมอก อันนี้ลงท่อโอเคไม่เป็นไร ระดับน้ำถ้าน้ำมันถึงนี่คือปล่อยมันลงท่อนะ บ่เป็นหยัง แถวนี้ก็ ไม่มี โอ้ หญ้าขึ้นหลายอีกแล้ว จะได้ตัดหญ้าอีกรอบนึงก็ได้ เอฟ ซี เนี่ย หญ้าขึ้นเยอะแล้วเนี่ย จะได้ตัดหญ้าอีกรอบนึงแล้ว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละปั้นกันแท้ ปิดน้ำหน้าหลังฝนตก อืม